ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่ไลน์เดียวเท่านั้นนะครับ Motto เก้าห้า ไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับโอเคครับ วันนี้เราก็จะมาดูดวง random กัน ซึ่งผมก็จะใช้ไพ่สองสำรับเช่นเคยนะครับ ไพ่สองสำรับนี้คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ผมใช้ไพ่สองสำรับเพื่อเป็นการทวีคูณพลังงาน double check ซึ่งกันและกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดนะครับ โอเค ประมาณนี้หัวข้อ random ในวันนี้ที่จะดูกันก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานโชคดีอะไรให้คุณ เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานโชคดีอะไรให้คุณทำใจให้สบายให้สงบเป็นสมาธินะครับนึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อแม่บิดามารดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือทำใจให้สงบให้สบายนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ และนี่เป็นความเชื่อจากประสบการณ์ส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับอ่าวันนี้อ่าไพ่ใบแรกที่คุณจะได้ก็คือก็คือ เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆเช่นเคย ไม่มีหลบมุมกล้องนะครับ โอ้โห The Lovers ไพ่ความรักที่น่าสนใจ The Lovers นี่ไม่ใช่ไพ่เนื้อคู่โดยตรง แต่ก็บ่งบอกถึงจะมีความรักดีๆเข้ามา หลายท่านจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามารักคุณชอบคุณพร้อมกันหลายๆคนนะครับ The Lovers นี่คือจะมีคนเข้ามารักคุณชอบคุณ แต่จะยังไม่ใช่เนื้อคู่ ไม่ใช่คู่รักซะในทันที จะไม่ลงเอยในทีเดียวไม่ลงเอยโดยง่าย จะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้น แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าเป็นสิ่งดี เพราะการมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะครับมีเข้ามาหลายคนแน่นอนอ่าจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใบแรกมาก็เป็นที่รักเลยนะ การเป็นที่รักก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นไปได้หลายสถานะ เป็นคนรัก เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนคุยอะไรก็ว่ากันไป แต่คุณจะมีคนเข้ามารักคุณมากกว่าหนึ่งคนอย่างแน่นอนนะครับ ใบต่อมา เปิดกันสดๆ อ้าว โอ้โห เก้าดาบ Nine of Swords หรือจะเกิดจากภาวะที่มีคนเข้ามาหลายคนจึงปวดหัวเลือกไม่ถูก เอ๊ะ แอบแซวนะ อาเก้าดาบนี่คุณไม่ต้องกลัว บางทีไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ซะทีเดียว อาจจะเป็นปัญหาค้างเก่าของคุณในเรื่องอื่นๆ ที่อาจจะยังไม่ตกผลึกยังคิดไม่ตกอะไรแบบนี้ การงานการเงินชีวิตส่วนตัว บางท่านบางคนเป็นเสาหลักครอบครัวมีภาระเยอะแยะต้องดูแลบิดามารดาดูแลญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ ขอให้เชื่อมั่นว่าปัญหาจะผ่านไปได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะเปิดมา The Lovers นี่นอกจากความหมายในเชิงความรักความสัมพันธ์แล้วยังตีความเป็นความโชคดีก็ได้เช่นกันอ่าคุณไม่ต้องกลัวเก้าดาบ ช่วงนี้คุณอาจจะเครียดนอนไม่หลับ แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านไปได้นะครับ มาดูใบถัดไปกันนะ เออ นี่ไงล่ะ Devil คุณอยากได้อะไรอยู่หรือเปล่า คุณกำลังมีความอยากได้สิ่งของใด ๆ หรืออยากได้หัวจิตหัวใจอยากเรียกว่าไปหลงรักใครไปหลงเสน่ห์ใครอยู่หรือเปล่า Devil กำลังทำงานนะ Devil นี่เจ้าปีศาจนี่เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายรู้ๆกันอยู่นะครับในทางดีคือเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมทรัพย์สินทางโลกแก้วแหวนเงินทองอาการตอบสนองความต้องการอะไรแบบนี้ ถ้าคุณควบคุมกิเลสได้คุณจะมีความสุขตามอัตภาพ แต่ต้องขอแนะนำตรงๆนะถ้าคุณปล่อยให้กิเลสครอบงำมันจะเกิดความลุ่มหลงมัวเมาได้ เพราะฉะนั้นใบนี้นับว่าเป็นไพ่มิดีมิร้ายนะครับ ถ้าควบคุมกิเลสตัณหาได้คุณจะมีความสุขทางโลกอย่างมากเลยนะครับนะ คุณมีอะไรที่กำลังอยากได้อยู่หรือเปล่าทบทวนดีๆ มีโอกาสได้นะทำเป็นเล่นไป The Lovers ใบแรกมาเก้าดาบความกังวล เออมีอาจบางท่านอาจจะลุ้นอะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ และ Devil นี่ชัดเจนคุณมีสิ่งที่คุณกำลังอยากได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือความรักความสัมพันธ์ เออ มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ อืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานโชคดีอะไรให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ โอ้แปดดาบรู้แล้ว Eight of Swords บางท่านมีเรื่องต้องตัดสินใจ เลือกไม่ถูกว่าจะก้าวเดินไปทางไหน มันเหมือนมืดแปดด้าน หนทางข้างหน้าที่ยังมองไม่เห็น หรือเพิ่งผ่านอดีตที่เจ็บปวดมาบางทีนะครับ การถูกผูกมัดด้วยพันธนาการบางอย่าง เงื่อนไขบางอย่าง บางคนติดสัญญาที่ทำงานเก่าทำให้ขยับขยายตัวเองไม่ได้ อยากไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ยังทำไม่ได้ ติดสัญญาที่ทำงานเก่า หรือติดสัญญาใจกับใครอยู่ก็แล้วแต่อะไรแบบนี้เป็นความอึดอัดขัดใจ มันไม่ได้เลวร้ายมาก แต่ทำให้คุณอึดอัดมากพอสมควร คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ผมยังเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโชคดีให้คุณอย่างแน่นอนนะครับ ความโชคดีเกิดจากความเชื่อมั่นด้วยนะ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราจะมีโชคดี เราจะก้าวไปข้างหน้า เราจะประสบความสำเร็จ เราก็จะดึงดูดความสำเร็จนะครับ อันนี้ว่ากันตรงๆตามประสบการณ์เลยนะครับ แล้วก็ <laughs> เอ้ยเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไม่ทันขาดคำเลยว่าถ้าเราเชื่อในความสำเร็จ เราจะดึงดูดความสำเร็จ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆ The Sun ออกมาแล้วคุณอุ่นใจได้เลยไพ่พระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ออกมาส่องสว่างขนาดนี้ ทั้งแสงสว่างและความอบอุ่น คุณจะได้ความโชคดี The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ยิปซีทาโร่สากลนะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะ ย้ำเลยว่าเปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆไม่มีอวยกันดีว่าดี ถ้าใบไหนไม่ดีเราจะหาวิธีแนะนำให้นะครับนะวิธีแก้แนะนำให้ The Sun มาคุณหายห่วงได้เลย สิ่งที่คุณตั้งใจไว้คาดหวังไว้หรือแม้แต่มุ่งหวังคุณจะสำเร็จ อ้าว สัญญาณดีมาแล้ว โอ้โห The Sun ไม่ได้ออกง่ายๆ ไม่ได้ออกบ่อยๆนะครับนะ มารับความโชคดีไปด้วยกันนะครับนะครับนะครับ เออ แล้วก็ ทำใจสบายๆนะครับ สุดยอด สี่เหรียญ Four of Pentacles การเงินคุณยังคงอยู่ในสภาวะที่ไปได้เรื่อยๆ อย่างเป็นอย่างน้อยนะครับ ไปได้เรื่อยๆ เป็นอย่างน้อย หมายความว่าคุณจะไม่ได้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรมากมาย หากมีปัญหาการเงินจะคลี่คลายได้ และถ้าไม่ได้มีปัญหาการเงิน คุณจะอยู่ในช่วงที่เก็บออมเงินสร้างเนื้อสร้างตัวได้ถ้าคุณต้องการ ส่วนท่านที่ฐานะค่อนข้างดีอยู่แล้วจะดียิ่งขึ้นอ่ะทำนายกันไปตามหน้าไพ่ตามความหมายไพ่ยิปซีทาโร่สากลเลยนะครับ ตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อม เออ มาดูกันต่อนะ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโชคดีอะไรให้คุณ ผมมองว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตตามกำลังตามวาสนาตามอัตภาพเลยแหละ โอ้โห ไม่ทันขาดคำประสบความสำเร็จในชีวิต The Empress ออกมาครับ ไม่ธรรมดารับพลังงานนี้ไว้เลย The Empress เป็นตัวแทนของตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาความ ประสบความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ทั้งปวง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ชายหรือหญิง ถ้าคุณผู้หญิงได้ดูคลิปนี้เจอไพ่ใบนี้ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงได้รับเกียรติยศชื่อเสียงมีความเพียบพร้อมในตัวเอง บางท่านที่อยากมีลูกมีบุตรสามารถมีลูกได้ด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชายใบนี้แน่นอนที่สุดนารีอุปถัมภ์ดวงนารีอุปถัมภ์นะไม่ใช่การให้ผู้หญิงเลี้ยงนะ นารีอุปถัมภ์คือจะได้เจอสุภาพสตรีที่ดีนะครับ มาสนับสนุนส่งเสริมให้ชีวิตก้าวหน้า ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ The Empress เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ขั้นสูงสุดรับไว้เลย มาแล้วมาแล้วเอ เมื่อกี้ก็ The Sun ไป โอ้ย ดวงดีแน่นอนวันนี้ ผมเชื่อมั่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโชคดีให้คุณอย่างแน่นอน ได้มากได้น้อยได้เร็วได้ช้าแล้วแต่วาสนานะครับ ดวงดีอย่างเดียวไม่พอต้องปฏิบัติดีด้วยนะครับจะมานั่งรอดวงอย่างเดียวไม่ได้นะ ผมเน้นย้ำเสมอว่าเราอย่างงมงายเรื่องดวง ดูเป็นแนวทางชีวิต เอาไว้วางแผนชีวิต จากนั้นก็คิดดีทำดี ปฏิบัติให้เต็มที่นะครับ ประมาณนี้แล้วคุณจะโชคดีอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ โอ้โหหนึ่งไม้เท้าชัดๆเลย Ace of Wands ตัวแทนของการงานการธุรกิจธุรกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่คุณตั้งใจไว้ประสงค์ อยากจะให้มันก้าวหน้า คุณจะสำเร็จเรื่องการงานโดดเด่นโดดเด้งมา ใบนี้คนที่ทำงานทำการเป็นเรียกว่ามีความปกติอยู่ปกติสุขดีจะก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งได้เลย เรียกว่ามีการเติบโตตามลำดับขั้นลำดับชั้นนะครับ ท่านที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามวาระตามระเบียบของที่ทำงานของคุณนะครับ ส่วนท่านที่ทำงานอิสระเรียกว่าจะได้ขยับขยาย ส่วนท่านที่ว่างงานก็มีโอกาสได้งานนะครับ ขอให้ตั้งใจจริงเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้มา พลังงานดีมากวันนี้แล้วก็ โอ้ยราชาถ้วย ราชาถ้วย King of Cups คุณจะเจอมิตรที่ดีมิตรภาพที่ดีบวกกับ The Lovers ใบแรกที่ออกมาวันนี้ คุณจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต อย่างน้อยที่สุดเจอกัลยาณมิตร เจอเพื่อน เจอพี่เจอน้องที่ดี หรือผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู อุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ แต่อุปถัมภ์หมายความว่าถ้าคุณขาดเหลือสิ่งใดเขาคนนั้นจะเข้ามาช่วยสนับสนุนคุณให้คุณเติบโตได้อย่างเรียกว่าไปอีกในระดับขั้นหนึ่ง สมมุติว่าการทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวคุณอาจจะเหนื่อยมาก แต่ถ้าได้คนคนนี้เข้ามาช่วยคุณจะสบายยิ่งขึ้น หรือไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นประมาณนี้ ในความหมายของอุปถัมภ์นะครับ อุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณนะ แต่อุปถัมภ์คือการมาส่งเสริม คุณทำทุกอย่างด้วยฝีมือคุณเองก่อน เต็มที่นะทำให้เต็มที่แล้วเขาจะมาผลักดันคุณอีกทอดหนึ่งประมาณนี้ นี่คือความหมายของกัลยาณมิตรที่ดี แต่ถ้าในบางท่านมีดวงความรักโชคดีด้วยเป็นจังหวะดีดวงความรักดวงส่วนตัวดีพอดี ก็มีโอกาสได้คนรักใหม่ เจอคู่ที่ดีเป็นไปได้กับราชาถ้วยนะไม่ธรรมดานะครับ แต่ละท่านอาจจะได้มากบ้างน้อยบ้างต่างกันไป แต่เชื่อว่าโชคดีแน่นอน เชื่อมั่นใน The Lovers The Sun The Empress ราชาถ้วย ดีกว่านี้แทบจะไม่มีอีกแล้วนะครับ หน้าไพ่ขนาดนี้สวยงามมาก โอเคต่อเลยนะ อ่า โห The Moon ระวังความคิดสักหน่อยใบนี้มิดีมิร้าย The Moon ออกมาก็ต้องเตือนในบริบทนี้ว่า บางทีคุณคิดอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน วางแผนวางโปรเจกต์บางคนเป็นจอมโปรเจกต์คิดหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่ทำไม่ทันแบบนี้ล้นมือ เก็บมาคิดเก็บมาเครียดกังวลวิตกกังวลระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนค่ำคืนนอนไม่หลับแบบนี้นะครับ The Moon ระวังจะไปสอดคล้องกับเก้าดาบนะ การนอนไม่หลับคิดมากวิตกกังวล คุณไม่ต้องกลัวชีวิตคุณมาดีแน่นอนนะครับ ชีวิตคนเรามีการเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละวันเป็นเรื่องปกติ ไพ่ก็หน้าไพ่ก็บอกอยู่ The Sun The Moon กลางวันกลางคืนหมุนเวียนเปลี่ยนไปสลับกันไปเรื่อยๆ ชีวิตคนก็มีขึ้นมีลง เชื่อขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะดวงดีขึ้นโชคดีขึ้นตราบใดที่ยึดมั่นในความถูกต้องนะครับ ไปกันต่อนะ อืมไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล ขอให้เชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเองก่อน เอาเรื่องดวงนี้ไว้เป็นองค์ประกอบนะครับนะในการช่วยตัดสินใจเท่านั้น ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง Strength ออกมาใบนี้น่ารักมากผมชอบมากชอบเป็นพิเศษเลย หญิงแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่อง สิงโตอันทรงพลังแต่ต้องเชื่องอยู่ในอ้อมกอดหญิงสาวไม่ธรรมดาใบนี้ทำนายตามตำราสากลว่า เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ปัญหาจะคลี่คลายพบทางออกแบบนี้ อึดอัดขัดใจติดขัดสิ่งใดอยู่มีทางออกมีทางไปมีทางคลี่คลายนะครับ ขอให้สบายใจได้เลย ทุกปัญหาคุณจะแก้ไขได้เอาอยู่ประมาณนี้ หรือแม้แต่บางอย่างที่จำเป็นต้องละทิ้งไป คุณจะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าประมาณนี้เลยไปต่อนะครับ ดีงามมากๆวันนี้นะ มันดีตั้งแต่ The Sun ละ Empress ละราชาถ้วยละ The Lover ใบแรกก็ด้วยนะ ไม่ธรรมดาวันนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานโชคดีอะไรให้คุณ โอ้โหสี่ถ้วย จะหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ คุณจะมีสิ่งดีๆหลายอย่างเข้ามาพร้อมๆกันสอดคล้องกับ The Lovers ใบแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวการงานการเงิน หรือปัจจัยใดๆก็แล้วแต่คุณจะมีทางเลือกนะมีทางเลือกเรียกว่าอยากได้สิ่งไหนคุณจะได้ ถ้าไม่อยากได้อะไรสิ่งนั้นจะห่างออกไปเองประมาณนี้ขอให้เชื่อมั่นนะครับ สบายใจได้เลย แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานโชคดีอะไรให้คุณทำใจสบายๆนะครับ โอ้เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles นิมิตหมายอันดีของคนที่คิดจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว กรณีแรกนะ กรณีที่สองถ้าฐานะดีอยู่แล้ว คุณมีโอกาสที่จะได้บุตรบริวารที่ดี มีคนเข้ามาช่วยเหลือการงานช่วยเหลือทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ มาดูกันต่อไปสิไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมบ้างไหมอ่า เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ สบายใจแล้ววันนี้ The Sun ออกมาผมสบายใจแล้ว ใบอื่นก็โอ้โห นี่ไงไม่ทันขาดคำ King of Wands ราชาไม้เท้า เมื่อกี้มีทั้ง Empress ราชาถ้วยหนึ่งไม้เท้า Strength ราชาไม้เท้าออกมาอีก การงานคุณเด่นมากครับ วันนี้คุณครับ การงานคุณเด่นมาก แล้วมี Lover ตั้งแต่แรกนะ คุณเป็นที่รักของทุกๆ คนแทบทุกคนดีกว่าเออ อาจจะไม่ทุกคนที่รักเรา แต่คนส่วนใหญ่รักคุณชอบคุณ รักในที่นี้อย่าไปตีความว่าจะต้องเป็นเชิงชู้สาวคู่รักคู่ครองเสมอไป บางทีเป็นความเมตตามหานิยม ผู้คนชื่นชอบ ถ้ามีเจ้านายเจ้านายรักคุณเจ้านายเอ็นดูคุณ ถ้าไม่มีเจ้านายแปลว่าลูกค้าคู่ค้าหุ้นส่วนคนที่เกี่ยวข้องชื่นชมคุณ ผู้คนจะนิยมชมชอบการงานก้าวหน้าดี และโดดเด่นถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะเติบโตในสาขาที่คุณทำสิ่งที่คุณทำจะเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสเรียกว่าอัปเกรดตัวเองฐานะมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นเอ้าคิงไม้เท้าไม่ธรรมดานะครับนะเติบโตด้วยตัวเองความขยันขันแข็งสำคัญ โชคดีไม่มีฟลุกประมาณนี้นะครับนะ ดวงดีแล้วต้องขยันขันแข็งทำเองด้วยนะ โอ้นี่ไงไม่ทันขาดคำสามไม้เท้า Three of Wands ดวงการงานโดดเด่นมาก สิ่งใดที่คุณคิดฝันไว้หวังไว้คาดหวังไว้ที่จะปูทางไปสู่อนาคตอันมั่นคงนะคุณทำได้เลย plan ชีวิตคุณตอนนี้ไม่ว่าคุณจะวางแผนใดไว้ก็แล้วแต่คุณมาถูกทางแล้ว สิ่งที่คุณคิดไว้ถูกต้อง ใบนี้ตอกย้ำการันตียืนยันว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ถูกต้อง ลงมือทำได้เลย อยากทำสิ่งใดลงมือทำได้เลยตามกำลัง ย้ำว่าตามกำลังอย่าให้เกินกำลังนะครับ คนเราค่อยๆโต อย่าเกินกำลัง อย่าใช้ทางลัดอย่าลัดขั้นตอนเดี๋ยวดีเองนะอ๋อการต่างประเทศก็เด่นนะสามไม้เท้าเนี่ย งานออนไลน์ติดต่อต่างชาติงานออกสื่อก็เด่นประมาณนี้นะครับ ใครคิดวางแผนทำงานด้านนี้อยู่คุณลุยได้เลยนะ โชว์เข้าข้างแล้วนะครับ มาดูกันต่อนะอืมไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหม โอ้โหเก้าถ้วย อุดมสมบูรณ์ ระวังน้ำหนักขึ้นนะ กินดีอยู่ดี <laughs> ตรวจสุขภาพบ้างมีโอกาสที่คุณจะกินดีอยู่ดี อุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพย์สินทางโลกทรัพย์ทางธรรมเรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินสติปัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากได้คุณมีโอกาสได้แบบสมบูรณ์บริบูรณ์เลยนะครับใบนี้ไม่ธรรมดา มาดูกันต่อนะ โอเค แปดถ้วยชัดเจน Eight of Cups ใบนี้มีดีมีร้ายบ่งบอกว่าถ้าคุณเคยมีปัญหาใดๆในอดีตที่เกินแก้ไขเกินเยียวยาละทิ้งปล่อยวาง move on ได้เลย วางแผนสิ่งใหม่ๆ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เดินหน้าดีกว่า อย่าไปจมอยู่กับอดีต ขออนุญาตแนะนำตรงๆ ไม่ได้ว่านะครับแปดถ้วยนี้ move on จากอดีตได้เมื่อไหร่ก้าวหน้าเมื่อนั้นอ้าวไปกันต่อนะครับ โอเค ทำใจสบายๆนะครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ โชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่า โอ้โหแทบไม่ต้องขยายความอะไรกันมากหกไม้เท้า Six of Wands Victory มาแล้วนะครับไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความสำเร็จรับไว้เลยนะ พลังงานดีๆ ไม่ได้มากันบ่อยๆ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆ ไม่มีอวยดีว่าดีจริงๆ ตามตำราสากล หก ไม้เท้า Six of Wands Victory มาแล้วรับไว้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูสำรับที่สองกันต่อนะ ว่าไพ่สำรับที่สองจะเป็นการ double check พลังงานดูความโชคดีทวีคูณว่าไพ่สำรับที่สองอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับนะทำใจสบายๆเช่นเคยนะครับระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคุณบิดามารดาหรือใครก็แล้วแต่สิ่งใดที่นับถืออยู่ระลึกถึงไว้ได้เลยนะครับทำใจสบายๆนะสำหรับที่สองช่วยบอกทีมีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่ โอ้โห เก้าเหรียญเมื่อกี้มีเก้าถ้วย ตอนนี้มีเก้าเหรียญออกมาอุดมสมบูรณ์ขั้นเกือบสุดนะเออเก้าเหรียญเนี่ยอยากได้อะไรจะได้อยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวอยากพักได้พักอยากทำอะไรได้ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำอยู่ในภาวะที่เลือกได้ถ้าคุณเคยอึดอัดขัดใจกับอะไรมาคุณจะเรียกว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีถ้าตีความตรงๆตามไพ่นี้เป็นเรื่องการเงินแปลว่าฐานะคุณจะดีขึ้นอ้าวไม่ว่าคุณจะฐานะอย่างไรอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเคยขัดสนจะลืมตาอ้าปากได้ถ้าฐานะปานกลางจะร่ำรวยขึ้นถ้ารวยอยู่แล้วรวยมากขึ้นไปอีกอ้าวรับไว้เลย ดีงามจริงๆวันนี้เออมาดูกันต่อสิไพ่สำรับที่สองจะมีการทวีคูณพลังงานให้เราหรือไม่อย่างไรวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานโชคดีอะไรให้คุณ โอ้โห Temperance บริหารจัดการชีวิตให้ดีคุณโชคดีแล้วคุณดวงดีแล้วที่เหลือจะสำเร็จมากน้อยรวดเร็วทันใจหรือไม่อยู่ที่การบริหารจัดการชีวิตนะครับการจัดสมดุลชีวิต balance ชีวิตให้ดีอย่าให้สุดโต่งเกินไปรักษาทางสายกลางไว้ให้ดีไม่ตึงเกินไม่หย่อนเกินอะไรที่ควรทำทำเลยอะไรที่รอได้ก็รอไปก่อนอะไรที่ไม่จำเป็นตัดออกแบบนี้ balance ชีวิตดีๆถ่ายเทพลังงานดีๆนะครับรักษาพลังงานรักษาสมดุลชีวิตแล้วคุณจะเจริญก้าวหน้าได้เร็วขึ้นที่ผ่านมาเป็นไปได้ว่าบางทีความอึดอัดขัดใจทั้งหลายมาจากความสุดโต่งมากไปหรือน้อยไป ขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่านะ อันนี้เราแนะนำชาแบบกัลยาณมิตรนะครับนะ คิดซะว่าผมเป็นเพื่อนคุณคนหนึ่งนะครับนะ อะไรที่สุดโต่งเกินไป น้อยไปก็ไม่ดีมากไปก็ไม่ดี ยึดทางสายกลางไว้แล้วจะดีนะครับ โอเคไปกันต่อนะ อืม พลังงานค่อนข้างเข้มข้นวันนี้มันดีตั้งแต่ The Sun ละ <laughs> หายห่วง The Sun มาอะไรก็ดีนะ ที่ร้ายจะกลายเป็นดีที่ดีจะดียิ่งขึ้นไปอีก เออขอให้เชื่อมั่นนะครับ โอ้ The High Priestess เสน่ห์มาแรงความสามารถที่มีอยู่เสน่ห์ที่มีอยู่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เสน่ห์นี้ไม่ได้หมายความเฉพาะรูปร่างหน้าตาหล่อสวย แต่หมายถึงการวางตัวอากัปกิริยามารยาทคำพูดคำจา การวางตัวต่อหน้าผู้คนทุกอย่างที่เป็นตัวคุณล้วนเป็นเสน่ห์ของคุณ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงานในการใช้ชีวิตคุณจะมีความก้าวหน้าได้อย่างสูงสุดนะครับ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ โอเค ไปกันต่อ แล้วก็อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะประทานโชคดีอะไรให้คุณ ขอไพ่สำรับที่สอง confirm พลังงานหน่อยนะครับ โอ้โหหกดาบ six of swords คุณเห็นไพ่ดาบคุณไม่ต้องกลัว หกดาบคือเรื่องดี ระยะห่างทางไกลการเดินทางโดดเด่น หรือคนทางไกลจะมาหา หรือคุณมีโอกาสเดินทาง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข่าวดีจากทางไกล ถ้าคุณรอข่าวดีจากทางไกลอยู่คุณมีโอกาสได้รับ อืมบางคนลุ้นขายมรดกขายที่ดินขายบ้าน หรือทำธุรกรรมต่างแดน หรือมีคนรู้จักอยู่ทางไกล มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีทางไกล คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็จะมีโชคดีได้ด้วยนะครับ หรือถ้าท่านใดอยู่ติดบ้านไม่ค่อยได้ไปไหน ลองออกเดินทางบ้าง คุณมีโอกาสพบโชคดีระหว่างเดินทางนะ เอาลองดูนะ ไปกันต่อครับ มาลุ้นกัน เออ โชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้คุณ ทำใจสบายๆนะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนดวงดีคนหนึ่ง โอ้ อัศจรรย์ไพ่ทาโร่หกไม้เท้า Six of Wands ออกมาเป็นใบที่สองไม่ธรรมดาการ double check เกิดผลดวงดีทวีคูณสองเท่าแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้มีหกไม้เท้าออกมา นี่ก็หกไม้เท้าออกมาอีกใบ วันนี้เราได้ Six of Wands หกไม้เท้าสองใบ Victory Double ทวีคูณ Double Check เป็นผลแล้ว รับไว้เลยนะครับ โชคดีสองเท่าความสำเร็จสองเท่า มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าที่คิด ได้ดีเกินคาด หรือประสบความสำเร็จเร็วกว่าที่คิดรับไว้เลยนะครับ โอเคไปกันต่อ แล้วก็อืมเข้มข้นเข้มข้นเอ้ยไม่ธรรมดา อ่าแล้วก็ The Emperor ดีกว่านี้ก็ The Sun ออกไปแล้วนะ วันนี้มีทั้ง The Sun มีทั้งไพ่ดีสารพัด ตอนแรกก็มี The Empress ด้วย Emperor ออกมาอีกชั้นหนึ่ง คุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างมากอย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงอยู่ในสถานะใดทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ The Emperor นี่คือตัวตนอย่างที่หนึ่งนะ ตัวตนของคุณจะก้าวหน้าอย่างสูงสุดในสิ่งที่คุณทำอยู่ เออ หรืออย่างที่สองคือผู้ใหญ่เมตตา เจ้านายรักเจ้านายเอ็นดู อะไรแบบนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ก็ได้ หรืออีกความหมายหนึ่งถ้าคุณทำงานอยู่ในแวดวงที่มียศมีตำแหน่งอะไรแบบนี้นะครับ คุณมีโอกาสก้าวหน้าสูงมากข้าราชการทหารตำรวจ อาชีพที่ใช้พระเดชพระคุณบริหารกันด้วยหลักอาวุโสหรือมีเรียกว่ามียศมีตำแหน่งอะไรแบบนี้ก็โดดเด่นมากข้าราชการก็เด่นนะครับนะอาชีพที่ต้องใช้สายงานบังคับบัญชาก็โดดเด่นมาก คุณมีโอกาสเติบโตได้ถึงจุดสูงสุดของอาชีพของคุณได้เลยนะไม่ธรรมดาโอเคไปกันต่อนะครับเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ ไม่ธรรมดาดวงวันนี้ หน้าไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่ดีมากๆด้วยนะเปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆไม่มีการอวยไม่มีการเตรียมกันดีว่าดีอะถ้าไม่ดีจะแนะนำให้นะครับ โอ้โห The Fool ชีวิตเตรียมลันลาได้เลยอ่าคุณที่อาจจะอายุมากหน่อยหรือเตรียมเกษียณคุณสามารถเกษียณได้อย่างมีความสุขคุณจะมีบั้นปลายชีวิตที่สงบสุขมีความสุขตามที่คาดหวังไว้ส่วนหนุ่มสาววัยทำงานก็สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขเช่นกันคุณจะมีการ balance บริหารจัดการชีวิตได้อย่างดีนะครับตามเมื่อกี้มีไพ่ Temperance ไปบริหารจัดการชีวิตให้ดีมีทางสายกลางดังที่ผมกล่าวไปแล้วไม่สุดโต่งไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปจะมีชีวิตที่สุขสบายแน่นอน ลันลาได้เลยนะครับแล้วก็ มาดูกันต่อ อีกสักสองสามใบก็พอแล้วมั้งวันนี้นะพลังงานเข้มข้นใช้ได้แล้ว เดี๋ยวดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ โอ้ ราชาไม้เท้า King of Wands ราชาไม้เท้าออกสองใบการ double check เป็นผลอีกแล้วนะครับดวงดีสองเท่ามาอีกแล้วรับไว้เลยนะการงานของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงกว่าที่คิดสำเร็จเกินคาดได้รับการสนับสนุนดีเกินคาดราชาไม้เท้าออกมาถึงสองใบสองสำรับตรงกันรับไว้เลยนะครับแม่ การ double check นี่ชัดเจนแน่นอนจริงๆนะครับนะ การส่งเสริมพลังงานซึ่งกันและกันระหว่างไพ่สองสำรับเปิดสดขนาดนี้ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าดวงคุณดีแน่นอนนะครับแล้วก็ โอ้ Queen of Cups ก่อนหน้านี้มี King of Cups ราชาถ้วยมี Queen of Cups ออกมาแล้วใบแรกของวันนี้เป็น Lovers แล้วมีไพ่ The Sun มีไพ่ดีๆมากมายคนที่อยากได้คู่ครองคนที่มองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆคุณมีโอกาสได้อะถึงการงานการเงินจะเด่นกว่าแต่ความสัมพันธ์ก็ไม่น้อยหน้านะครับเดี๋ยวขอขยาย Queen of Cups หน่อยสิคุณมีโอกาสได้คู่ครองหรือไม่ ในท่านที่กำลังอยากจะมีคู่ครองอยู่คุณจะสมหวังหรือไม่นะครับขอไพ่บอกทีนะครับ โอ้สามเหรียญโอเค <laughs> ยังคงเด่นด้านการเงินการประสานงานการงานสามเหรียญ Three of Pentacles นะใบนี้ตรงๆเลยคือตีความด้านความสัมพันธ์การพบปะผู้คนขยายกิจการขยายการงานประชุมสัมมนาหรือแม้แต่การเริ่มต้นกิจการบางอย่างด้วยตัวคุณเองแต่ถ้าจะมองเป็นมุมของความรักความสัมพันธ์ก็ตีความได้ว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคนแบบกัลยาณมิตรอ่าการงานชักนำพามาแบบนี้นะครับก็น้อมรับไว้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าบางทีคนเราการงานการเงินดีเดี๋ยวความสัมพันธ์ที่ดีตามมาเองมักจะเป็นอย่างนั้นนะโอเคมาดูกันอีกสักหน่อยซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เออ มาดูกันต่อนะครับว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเออ โชคดีเป็นของคุณแล้วโอ้โหแปดเหรียญ Eight of Pentacles นะครับความเจริญก้าวหน้ามาแล้วสิ่งที่คุณทำย้ำเลยว่ามาถูกทางแล้วคุณจะเจริญเติบโตไปได้อย่างดีในทิศทางที่คุณวางแผนไว้สิ่งที่คุณตั้งใจจะเป็นจริงอ่ะขออีกใบ มาลุ้นกัน ดูซิจะเกิดพลังงานสองเท่าเกิดขึ้นอีกไหม โอเค เจ็ดเหรียญพอละ รู้ละวันนี้นะครับบทสรุปของไพ่สองสำรับวันนี้บ่งบอกว่าสิ่งที่คุณดำเนินการมาคุณมาถูกทางแล้วสามารถทำต่อได้เลยทำต่อไปได้เลยนะครับถ้าคุณคิดจะสร้างกิจการส่วนตัวคิดจะสร้างเอาสร้างสรรค์อะไรสักอย่างก็แล้วแต่คุณเริ่มทำได้เลยเจ็ดเหรียญนี้แปลว่าคุณมีความพร้อมในระดับหนึ่งไม่ต้องรอให้พร้อมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ารอให้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้ทำสักทีณความพร้อมที่คุณมีอยู่ตอนนี้ลงมือทำเริ่มได้เลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานโชคดีให้คุณในด้านการงานการเงินเป็นหลักณวันนี้คุณจะมีความสุขสบายมากขึ้นเดี๋ยวพอการงานการเงินดีความสัมพันธ์ดีตามมาเองเอาเป็นว่าชีวิตที่ดีดวงดีกำลังมาที่เหลืออยู่ที่ความขยันขันแข็งการคิดดีทำดีพูดดีของคุณอยู่ในความถูกต้องยึดถือความถูกต้องเป็นหลักชีวิตดีแน่นอนนะครับโอเคคลิปยังไม่จบนะครับเดี๋ยวจะมีหนึ่งใบแถมให้สำหรับเป็นพลังงานต่อเนื่องเอาไว้ดูเป็นแนวทางว่าวันถัดๆไปของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบสรุปอยากบอกอะไรเพิ่มเติมสำหรับวันพรุ่งนี้วันถัดๆไปนะครับมาดูกันนะครับขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้โห The Hermit นอกจากจะมีความสุขความเจริญก้าวหน้าทางการงานการเงินความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่สิ่งนี้คือสิ่งที่หลายคนโหยหาความสุขความสงบนะครับ The Hermit ไพ่พระฤาษี ฤาษีเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะต้องสมถะหรือว่าอยู่อย่างอัตคัดแร้นแค้นให้ตีความว่าเป็นการใช้ชีวิตอย่างสุขสงบมีกินมีใช้ไม่อึดอัดไม่ขัดสนสุขภาพกายใจแข็งแรงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับกับชีวิตที่เรียบง่ายรับไว้เลยนะครับดวงดีมากๆแล้วโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ